5 ที่เที่ยวบุรีรัมย์อีสานใต้เมืองเก่าแก่อารยธรรมขอม วันนี้ Bugaboo Travel ชวนเพื่อนๆเที่ยวอีสานใต้ไปกับจังหวัดบุรีรัมย์กันค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโบราณสถานสำคัญหลายแห่งตั้งแต่สมัยอารยธรรมขอมกันเลยทีเดียว จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างไปดูกันเลย สถานที่แรกปราสาทพนมรุ้งหรือปราสาทหินพนมรุ้ง ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งซึ่งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง โดยโบราณสถานแห่งนี้นะคะเป็นศิลปะแบบเขมรที่มีความงดงามและสำคัญแห่งหนึ่งของไทยเลย สถานที่ที่ 2 ปราสาทเมืองต่ำ เป็นศาสนสถานที่สร้างตามความเชื่อศาสนาฮินดู มีการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะ ลักษณะเป็นศาสนสถานประจำเมือง และมีการค้นพบโบราณวัตถุที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นภาชนะดินเผา เครื่องถ้วยชาม สถานที่ที่ 3 วนอุทยานภูเขาไฟกระโดง เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว มีปากปล่องทะลุเห็นได้อย่างชัดเจน มีพระสุทัศน์พระบพิตรพระพุทธรูปองค์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของบุรีรัมย์ตั้งอยู่บนยอดเขา และแวดล้อมไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการมาท่องเที่ยวพักผ่อนและศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ สถานที่ที่ 4 วัดเขาพระอังคาร หรือวัดเขาอังคาร เป็นวัดที่สร้างมานานแต่ยุคขอมรุ่งเรือง ค้นพบโบราณสถานเก่าแก่ และภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวพุทธชาดกเป็นภาษาอังกฤษ สถานที่ที่ 5 สนามฟุตบอลช้างอารีนา เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สามารถจุผู้ชมได้มากถึง 32,600 ที่นั่ง และยังได้รับการบันทึกในกินเนสส์เวิลด์ว่า เป็นสนามฟุตบอลมาตรฐานฟีฟ่าที่ใช้เวลาสร้างน้อยที่สุดในโลก คือ 256 วันเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ 5 ที่เที่ยวบุรีรัมย์อีสานใต้เมืองเก่าแก่อารยธรรมขอม วันหยุดนี้ไปเดินเล่นศึกษาประวัติศาสตร์กันเพลินๆได้เลยจ้า
ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์ ติดตามเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV กันค่ะ